สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ก็ขอกราบอนุโมทนาในธรรมะเมตตาของพระคุณเจ้า พระวิทยากรทั้งสองรูปสองพระองค์ ที่ได้มีเมตตามาโปรยปรายสายธรรมให้กับญาติโยมชาววัดสระสุวรรณของเราในค่ำคืนนี้ เป็นจั่งใดล่ะโยม จำได้บ่ พระคุณเจ้าเพิ่นมาให้ธรรมะ
จำได้แต่บ่หมดค่ะ
เอา พระคุณเจ้ารูปที่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งใด
ต้นยอ ฮะ ต้นยอ ต้นยอ
เกี่ยวกับวิญญาณ
อ๋อ เรื่องผีกับวิญญาณ
โอ้ วิญญาณก่อน
รูปที่สองเนี่ย
เกี่ยวกับธรรมชาติ
มีหยังแน่
ต้นยอ
ข้อหนึ่ง
กอไผ่
สอง
ไก่ป่า
ไก่
สาม
ธารน้ำ
สี่
รวงข้าว
ภูเขา ภูเขา
เออ ไม้ยอ กอไผ่ ไก่ป่า ธารน้ำ รวงข้าว ภูเขา สาธุดังๆ ให้เจ้าของแน่
สาธุ
มีบ้านนี่ล่ะจำได้บ้านแรก สมว่าอาจารย์เพิ่นฮ้องอยู่ดอก โบสถ์ศาลาก็งาม เมรุก็งาม ถือว่าบ่งบอกถึงชาวบ้านชาววัด ผู้นำครอบครัว เป็นคนมีความสามัคคี เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวอบอุ่นนี่เพิ่นมักทำบุญบ่ขาด ฉลาดในการปกครอง พ่อแม่พี่น้องปกครองในครอบครัว ผู้นำปกครองหมู่บ้าน ฉลาดในการปกครอง มีความรักสามัคคี ฮักพี่ฮักน้อง สมองถึงเยือกเย็น เมื่อสมองถึงเยือกเย็นแล้ว รู้จักว่าการเกิดขึ้นมา การที่เกิดขึ้นมาเป็นคนเป็นมนุษย์นี่ ชีวิตที่จะต้องเฮ็ดต้องใช้ไป อิหยังมันมีค่าที่สุดในการเกิดขึ้นมา ธรรม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงมาให้ธรรมในค่ำคืนนี้ ที่เพิ่นกล่าวไป มันเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะว่าการฟังธรรมมันจะให้เฮาได้ยินสิ่งใหม่ เข้าใจสิ่งเก่า บรรเทาความสงสัย ทำความเห็นผิดให้เร็ว จิตใจ ทำความเห็นผิดให้เร็วไว จิตใจก็ออกจากความทุกข์ได้เร็วขึ้น อันนี้คืออานิสงส์ของการฟังธรรมในค่ำคืนนี้ พระพุทธเจ้าก็จะมาเพิ่มเติมให้จัก สี่ข้อ เพิ่มเติมในท้ายที่สุดของการฟังธรรมในคืนนี้ ข้อที่ 1 นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ ข้อ 2 นึกถึงปลูกฝังคุณธรรมคือเมตตา 3 พิจารณาให้เป็นอสุภะ 4 เจริญมรณะทุกลมหายใจ สี่ข้อสี่ประการ นี่เอิ้นว่าอนุรักขกรรมฐาน สิ่งที่เฮาควรระลึกนึกถึงอยู่ตลอด ทุกมื้อ ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี ทุกเวลา ให้เฮาระลึกถึง ระลึกถึงแล้ว สิเกิดแต่ความสุข ความเจริญ ความอิ่มอกอิ่มใจ ความปลื้มปีติ มันบ่สามารถที่จะให้ความทุกข์เข้ามารบกวนได้ ถ้าเฮาระลึกถึงสี่ข้อนี้ ข้อหนึ่งนี่ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ พระพุทธเจ้ากว่าสิได้มาตรัสรู้ เพิ่นสร้างความเพียรมาสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป บรรลุมาแล้ว มีปัญญาธิคุณ สามารถตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง มีพระวิสุทธิคุณคือความบริสุทธิ์ เข้าสู่ความบริสุทธิ์ พ้นทุกข์ได้ สุดท้ายมีความกรุณาธิคุณ เพิ่นบรรลุมาแล้ว มีความคิดว่าธรรมะที่ได้รู้ได้เห็นนี่เป็นเรื่องยาก เรื่องที่เฮ็ดได้ยาก ทำได้ยาก สำหรับมนุษย์เทวดาสิเข้าใจ เกือบจะบ่ได้ฟังได้ทำได้ปฏิบัติแล้วเฮาก็ได้ เพิ่นก็มีกรุณาธิคุณ ได้ออกมาโปรดสอนเผยแผ่ธรรม แผ่ศาสนา ให้เฮาได้ยินได้ฟัง ได้ประพฤติปฏิบัติต่อทุกมื้อนี้ ได้เป็นประจักษ์ดีแก่ใจตัวเอง นี่ถือว่าให้เฮาระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ ต่อไปให้ระลึกถึงปลูกฝังคุณธรรมคือเมตตา เฮาอยู่นำกัน อยู่ในชุมชน อยู่ในครอบครัว ผู้เป็นผู้ใหญ่ต้องมีคุณธรรมคือเมตตา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ครอบครัวจึงจะได้ปกครองกันอย่างมีความสุข คุณธรรมคือเมตตาให้เฮาปลูกฝังเอาไว้ ข้อ 3 พิจารณาให้เป็นอสุภะ ร่างกายของเฮานี่เกิดขึ้นมาตั้งแต่น้อย หูเคยได้ยินมันก็ตึง ตาเคยเหลียวเห็นชัด มันก็พร่าก็มัวไปแล้ว หนังเคยตึงกะเหี่ยว ผมเคยดำกะหงอก ทุกอย่างในร่างกาย ให้เฮาพิจารณาเป็นอสุภะ แม้แต่อาหารกินเข้าไปร่างกายเฮาเนี่ย ของบูดไหลเข้า ของเน่าไหลออก เอาเข้าไปก็ยังเป็นตาแซ่บ ออกมาแล้ว โอ้ย บ่มีไผมาเหลียวเบิ่ง เพราะฉะนั้น มันมีแต่ของเน่า ของเปื่อย ของบ่งาม ของเป็นอสุภะ ร่างกายของเฮา เส้นผมเนี่ย ว่าหวีอยู่ซุมื้อ แต่งสระอยู่ซุมื้อ แบบเหี่ยใส่กับข้าว เททิ้งเลย กินบ่ได้ ว่าเป็นของสะอาด ของสวยงาม ร่างกายของเฮา คันบ่อาบน้ำมื้อสองมื้อนี่ เบิ่งก็บ่ได้ มันเหม็น ขี้มูก ขี้ตา ขี้ดัง ของมีสุขีอยู่ มีแต่ของน่าเกลียด มีแต่ของบ่งาม ของเป็นอสุภะ นี่ในร่างกายเฮา คือข้อ 3 ให้เฮาพิจารณา ให้เห็นอสุภะ ร่างกายเป็นอสุภะ ข้อที่ 4 นี่คือ เจริญมรณานุสติ ทุกลมหายใจ เฮาได้มานั่งอยู่นี่มื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดี คันบ่มีคนตายนี่บ่ได้มาเลยเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนโอกาสได้มาฟังธรรมอยู่หม่องเมรุ อยู่หม่องเผาศพ ถือว่าเป็นโอกาสดี เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้มาก็มีแต่คนตาย แต่ว่าอีกโอกาสหนึ่งก็หนีบ่พ้นแต่คนเนาะ ได้เข้าไปทุกคนในประตูบานนี้ บานเฮา หนีบ่พ้น เพราะฉะนั้นความตายเฮาระลึกถึง มื้อนี้เป็นเขา มื้อหน้าก็ต้องเป็นเฮา มันบ่มีไผว่าสิตายมื้ออื่น มื้อนี้มื้ออื่น หรือว่ามื้อใด บ่มีไผสามารถกำหนดได้ ความตายเป็นเงาตามโตสู่บาดย่าง เพิ่นว่า อัชเชวะ กิจจมาตัพพัง โก ชัญญา มรณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ ความเพียร ให้เฮาฟ้าวเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดความเพียร เพียรทำบุญ รักษาศีล ภาวนา ให้ทาน ให้เฮาเพียรเฮ็ดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเพิ่นบอก ว่ามันสิเป็นหนทางการพ้นทุกข์ นี่คือสี่ข้อสี่ประการ ธรรมะที่ได้นำมาสรุปสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ ปลูกฝังคุณธรรมคือเมตตา พิจารณากายาเป็นอสุภะ เจริญมรณะ ทุกขณะลมหายใจ ก็สมควรแก่เวลาเนาะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่าโลกร่มเย็น จงมารวมลงเป็นเดชเป็นพลวะเป็นปัจจัย อุดหนุนอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ป่วย ก็ขอให้หาย ที่หน่ายก็ขอให้ละ ที่หนักก็ขอให้เบา ที่หงอยเหงาก็ให้สดชื่น ให้มีความราบรื่นทุกทิวาราตรี ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม น้อมนำตนให้พ้นออกจากทุกข์ ประสบสุขอันไพบูลย์แล้วไซร้ ขอมรรคจงมาบันดล ผลจงมาบันดาล พระนิพพานจงมาบังเกิด แก่จิตแก่ใจของท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
สุดท้ายนี้ก็จะเพื่อเป็นการส่งเสริมเพิ่มเติมธรรมะ ให้ญาติโยมได้มีความร่าเริงแจ่มใสมากยิ่งขึ้น ก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัญญาสุตตาภรณ์ ผู้เป็นประมุขประธานในการธุดงค์ ได้กล่าวเสริมเพิ่มเติม เจริญส่วนขาด ส่วนเกินเจริญส่วนพอดี ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลา กราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
การบรรลุธรรม การออกธุดงค์ หลวงปู่ท่านบอกว่าจะไปเพื่อให้บรรลุธรรม ทีนี้การบรรลุธรรมเนี่ย คำว่าบรรลุธรรม บรรลุได้แบบไหน บรรลุอย่างไร อย่างไรจึงจะบรรลุธรรม การจะบรรลุธรรม ตรัสรู้บรรลุสำเร็จหลุดพ้นเนี่ย มันมีอยู่ห้าวิธีด้วยกัน อย่างแรกต้องอาศัยการฟัง อย่างแรกต้องอาศัยการแสดง อย่างแรกต้องอาศัยการแสดง การพูด พูดธรรมะ พูดธรรมะก็สามารถทำให้บรรลุธรรมได้ ผู้พูดธรรมะ อย่างที่สอง ผู้ฟังธรรมะก็บรรลุธรรมได้ ถึงแม้ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ แค่เรามาฟังดีๆ เราก็สามารถบรรลุได้ หรือจะพูดภาษาง่ายๆ ก็คือสิ่งไหนที่เราไม่เคยได้ยิน เราก็จะได้ยิน บางทีเราเคยสงสัยในชีวิตที่เกิดมา ว่าเกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไรและจะไปไหน พอเรามาฟังธรรมะเราก็จะรู้ว่า เออ เราเกิดมาเพื่อทำดี อยู่เพื่อสร้างความดี แล้วจะไปให้มันดี เรียกว่าสามารถบรรลุธรรมได้ ไม่ใช่เป็นอะไรนักหนาหรอกบรรลุธรรมเนี่ย เคยบรรลุจากคำว่าอะไรดีอะไรชั่ว อะไรบุญอะไรบาป สิ่งไหนประมาท สิ่งไหนประมาท อันไหนมีสติ อันไหนไม่มีสติ อันไหนคือปัญญา อันไหนคือขาดปัญญา ถ้าเรารู้ เราทราบแล้วเอาไปใช้ได้ เอาไปประโยชน์ได้ เป็นการบรรลุธรรม ถึงธรรมบรรลุธรรม สามารถที่จะทำประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นแก่ตัวเรา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะสามารถทำให้บรรลุธรรม จากนั้นก็สาธยายกัน การสาธยาย การสวดมนต์ไหว้พระ การสวดพระสูตรต่างๆ ที่สำคัญสำคัญ เมื่อเราสวดไปสาธยายไปแล้วก็รู้ว่าท่านบอกอะไร ท่านพูดอะไร เราก็มาคิด แล้วเราจะได้รู้ว่า เออ อันนี้มันเป็นประโยชน์ อันนี้ไม่เป็นประโยชน์ อันนี้เป็นบุญ อันนี้เป็นบาป เราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้น อันไหนที่เสียหายมาแล้วเราก็จะไม่ทำอีก อันไหนที่จะเป็นสิ่งที่จะช่วยเยียวยารักษาชีวิตอัตภาพของเราให้อยู่รอดปลอดภัย กายใจรู้ตื่นเบิกบานก็รีบทำ นี่เป็นการบรรลุธรรม จากนั้นก็มาอาศัยการคิดค่ะ จินตา สุตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังสุตะ จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิด เวลาเราฟังอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง คิดให้ดีเสียก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ กาลามสูตรพาสวดไปแล้ว เราอย่าเป็นคนเชื่อง่าย ยุคปัจจุบันเขาโฆษณากันไปไว สื่อสารต่างๆ กันไวมาก บางทีไม่ได้ยินเฉพาะอยู่ในครอบครัวเนี่ย เรื่องไม่ดีก็ตาม เรื่องไม่ดีก็ตามเนี่ย บางทีก็ส่งกันไปทางเฟซบ้าง ทางไลน์บ้าง ทาง เรียกว่าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันไปได้ทั่วโลก เมื่อไปได้ทั่วโลกทั่วทิศแล้ว ถ้าไม่ใช้ปัญญาพิจารณา เราก็จะเชื่อเขาง่าย เขาว่าถูก เขาว่าผิดก็ไม่สนนะ เอาตามเขาหมดทุกอย่าง เชื่อตามเขาทุกอย่าง สุดท้ายเราจะตกเป็นทาสของเขา โดยไม่ใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อน ดูก่อน ฟังก่อน คิดให้ดีเสียก่อน เมื่อเราดูก่อน ฟังก่อน คิดให้ดีเสียก่อน เราก็จะบรรลุธรรม คือรู้ว่าอันไหนมันเป็นประโยชน์ อันไหนเป็นโทษ เมื่อมันเป็นโทษจะไม่ทำ อันไหนเป็นประโยชน์เราก็จะทำ นี่คือลักษณะของธรรมะพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ มันของง่ายๆ ไม่ใช่ของยาก เป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมาบวชเป็นพระ เป็นพระอรหันต์หรอก เป็นญาติโยมก็ทำได้อยู่บ้าน เป็นพระอยู่ที่บ้านก็ได้ พระที่บ้านก็คือคนทำความดี เพราะว่าพระแปลว่าความดี คิดดี พูดดี ทำดี เป็นพระ แต่ถ้าคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เป็นผีได้ไหม คิดชั่ว ทำชั่ว เป็นผี การทำไม่ดีถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นอกุศล เป็นบาป เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเดือดร้อน การคิดดี พูดดี ทำดี เป็นสิ่งที่เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความผาสุกร่มเย็นแก่ชีวิตของตนและครอบครัว แก่สังคม แก่ชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการคิดให้ดีๆ สามารถทำให้บรรลุธรรมได้ จากนั้น การลงมือปฏิบัติอย่างคำว่าภาวนา ภาวนาแปลว่าลงมือทำ ภาวนาแปลว่าทำให้มันเจริญขึ้น อันไหนที่มันเสื่อมอย่าไปทำ อันไหนที่เจริญทำให้ดีขึ้น เรียกว่าภาวนา แล้วก็โดยเฉพาะในหลักพุทธศาสนาภาวนาแปลว่าทำให้สติดี ทำให้ปัญญาดี ทำให้ศีลดีขึ้น จากที่เราเคยขาดศีลไร้ธรรมแล้วก็มารักษาศีลปฏิบัติธรรมให้ดีขึ้น นี่เรียกว่าภาวนา จากที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติไวปัญญาเร็ว พอเรามากำหนดรู้กำหนดเห็น กำหนดรู้กำหนดเห็น รู้เห็นตามเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปหลง อย่าไปติด ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เสียง รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าอายตนะ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก ตามีหน้าที่เอาไว้ดูรูป หูมีหน้าที่ในการฟังเสียง จมูกมีหน้าที่ในการดมกลิ่น ลิ้นมีหน้าที่ในการลิ้มรส กายมีหน้าที่ในการถูกต้องผัสสะ ใจมีหน้าที่ในการรับรู้ พอตาเห็นรูป อย่าเพิ่งไปหลงในรูปที่เห็น ถ้าหลงรูปมันก็เกิดเรื่อง หลงรูปเกิดเรื่อง เกิดราคะ เกิดโทสะ แม้แต่หูที่ฟังเสียงก็เหมือนกัน ถ้าเราไปหลงเสียง เสียงดีก็ตาม เสียงไม่ดีก็ตาม ถ้าหลงมันก็เกิดราคะ โทสะ โมหะ ถ้าเรารู้ว่ารูปก็สักว่ารูป เสียงก็สักว่าเสียง มันเป็นธรรมชาติธรรมดา เกิดแล้วก็ดับไป จะรูปดีก็ตาม รูปไม่ดีก็ตาม เกิดแล้วก็ดับไป เสียงดีก็ตาม เสียงไม่ดีก็ตาม เกิดแล้วก็ดับไป แค่นั้น อย่าไปยึดไว้ อย่าไปติด เสียงสรรเสริญ เสียงนินทาเนี่ย ทำให้คนหลงติด พอเขาสรรเสริญมาก็ดีใจ แต่พอเขานินทาเขาด่ามาเกิดโกรธ เกิดเกลียดขึ้นมา เนี่ยมันเป็นนรกทันที เพราะฉะนั้นทั้งรูป ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งรส ทั้งผัสสะ ทั้งอารมณ์ เราในฐานะเป็นชาวพุทธ อย่าเข้าไปยึด อย่าเข้าไปหลงในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระทบ สิ่งที่สัมผัส จงรู้ตามเป็นจริงแล้วก็วางให้มันได้ ละให้มันได้ แล้วก็ใช้ให้เป็นกัน ใช้ชีวิต ใช้กาย ใช้อายตนะให้เป็น อย่าไปใช้ตามันผิดทาง อย่าไปใช้หูมันผิดทาง อย่าใช้ลิ้นไปในผิดทาง ถ้าเราใช้ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเป็น ก็จะใช้ไปในทางที่ดีแหละ ไม่ให้มันเกิดโทษเกิดทุกข์ แม้ใจก็เหมือนกัน เวลาจะคิดอะไรก็พยายามระวังใจ ท่านจึงกล่าวว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด เมื่ออยู่กับมิตร อยู่กับเพื่อน อยู่กับคณะ อยู่กับคน ก็จงระวังการพูดจา การกระทำ เราอยู่ร่วมกันพยายามระวังคำพูด ระวังการกระทำ กิริยามารยาท ถ้าเราไม่ระวังแล้วมันเกิดโทษ เกิดทะเลาะวิวาทกัน แต่ถ้าเราระวัง โอ้ ไม่มีหรอกคนจะทะเลาะวิวาทกัน เพราะความระวังไม่มี คนที่ทะเลาะวิวาทกันส่วนมากไม่ระมัดระวัง ชอบ เขาเรียกว่าชอบประมาท เป็นคนขาดสติ เพราะฉะนั้นเราฟังธรรมะแล้ว เพื่อที่จะทำให้จิตของเราดีขึ้น เจริญขึ้น จงภาวนา ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คิดในสิ่งที่ประโยชน์ พูดในสิ่งที่ประโยชน์ พูดทำคิดทุกครั้งให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะ ให้มีความเพียร ให้มีสติระลึกรู้ก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ ให้มีสัมปชัญญะเมื่อพูดคิดทำ ทำพูดคิด รู้ดี รู้ให้ดีก่อน พิจารณาให้ดีเสียก่อน จึงจะไม่ทำให้เราพูดผิด คิดผิด ทำผิด ถ้าเราระวังดีแล้ว เราจะคิดถูก พูดถูก ทำถูก เมื่อคิดถูก พูดถูก ทำถูก ก็เป็นสุขทันที แต่ถ้าตรงกันข้าม ถ้าคิดผิด พูดผิด ทำผิด ก็เป็นพิษ เป็นทุกข์ทันที เราจะเอาอะไรชีวิตของเรา สุขทุกข์อยู่ที่ใจ ความสุขความทุกข์อยู่ที่ใจของเรา ไม่ใช่อยู่ที่เขาว่า ไม่ใช่อยู่ที่ดวงเดือนดวงดาวฤกษ์หามยามดี ไม่ใช่ มันอยู่ที่ใจของเราว่า เราคิดดีหรือว่าคิดไม่ดี เราพูดดีหรือว่าพูดไม่ดี เราทำดีหรือว่าทำไม่ดี เพราะฉะนั้นการบรรลุธรรม ตรัสรู้สำเร็จบรรลุหลุดพ้นธรรม อันเป็นไปเพื่อสาระประโยชน์แก่ชีวิตของเรา ต้องอาศัยการพูดในสิ่งที่ดี เรียกว่าธรรมะ อันเป็นสุภาษิตหรือเป็นสัจจะ พูดแต่คำจริง อย่าไปพูดโกหกกัน อย่าไปพูดดุด่าว่าร้ายกัน จากนั้นก็พยายามฟัง ฟังเอาแต่สิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ ถ้าฟังแล้วมันไม่เป็นสาระเป็นประโยชน์ อย่าเก็บเอาไว้ อย่าเอาสะสมไว้ ต้องรู้จักคัดเลือก คัดสรร คัดกรอง กลั่นกรองให้เป็น เหมือนกับเรามีต้องการข้าวน้ำอาหารเครื่องใช้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ยังเลือกเอาแต่ของดีๆ มากินมาใช้ ใจของเราเขาก็เหมือนกัน ใจของเราเขาต้องการสิ่งดีๆ เข้าไปอยู่ในใจทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกจะต้องการสิ่งไม่ดีเข้าไปสู่ใจ สาเหตุที่สิ่งที่ไม่ดีเข้าไปสู่ใจเพราะเราสติไม่ไหว ปัญญาไม่เร็ว ไม่ได้ฝึก ไม่ได้อบรม ไม่ได้ภาวนา ไม่ได้ฟังเสียงเทศน์เสียงธรรมะ ไม่ได้พูดเรื่องของธรรมะ แต่ไปพูดสิ่งที่เป็นอธรรม ไปพูดสิ่งที่มันเป็นบาปเป็นกรรม มันเลยทำให้ใจของเรามืด ใจของเราร้อน เรียกว่าตกนรกทั้งเป็น นี่คือสิ่งที่นำมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบ การฟังธรรมะ การพูดธรรมะ การสวดสาธยายธรรมะ การใคร่ครวญในธรรมะ การอบรมธรรมะ ทำให้บรรลุธรรมได้ ทำให้เกิดผลประโยชน์แก่ชีวิตกายใจของเราได้ โดยไม่ต้องรอเนิ่นช้า ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอสมัยพุทธเจ้าองค์อื่นหรอก เอาในสมัยพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้ายุคของเรานี่แหละ ถึงแม้พระองค์จะปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปีก็ตาม แต่เสียงธรรมเสียงใน เสียงธรรมเสียงวินัย พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสยังมีอยู่ มรรคผลนิพพานยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าหมดไปแล้ว มรรคผลนิพพานจะหมดไป เพราะไม่มีคนปฏิบัติ เพราะไม่มีคนทำดี เพราะไม่มีคนพูดดี ไม่มีคนคิดดีนะ เมื่อคนคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว แสดงว่ามรรคผลนิพพานหมด มีแต่นรกเปรตอสุรกายเท่านั้นเอง นี่คือส่วนที่นำมากล่าวนะ เอาจากนี้ไปเปิดหนังสือทำวัตร จะได้สวดสาธยายทบทวนจิตใจของเรา ชีวิตของเราสักหน่อย